โอกาสลงทุนที่ซ่อนอยู่ในตลาดหุ้นไทย ภาพจำตลาดหุ้นไทยในวันนี้คือไม่ไปไหนมาตลอด สิบ ปี แถมเต็มไปด้วยอุตสาหกรรมเก่าอย่างพลังงาน สถาบันการเงิน และค้าปลีก แต่จริง ๆ แล้วตลาดหุ้นไทยก็ยังพอมีโอกาสซ่อนอยู่ คำถามก็คือแล้วโอกาสนั้นอยู่ตรงไหน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
หนึ่งในกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดในตลาดหุ้นบ้านเรา คือกลุ่มบริษัทปันผลสูง หากอ้างอิงตามชื่อกลุ่มจากตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็คือ Set High Dividend หรือ Set เอช ดี ดัชนีนี้นะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่มีอัตราการจ่ายปันผลสูง และสม่ำเสมอหลายปี Advance เจ้าของเครือข่ายโทรคมนาคม เอ ไอ เอส แอล เอช หรือ Land and House บริษัทโฮลดิ้งที่ทำอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงเข้าไปถือหุ้นในหลายกิจการอย่าง Home Pro และ Q House แล้วถามว่าบริษัทเหล่านี้ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูกันที่ เซ็ต เอช ดี Total Return หรือที่เรียกว่า เซ็ต เอช ดี ที อาร์ ไอ ที่คิดจากผลตอบแทนส่วนต่างราคากับเงินปันผลรวมกัน เรามาดูผลตอบแทนของ เซ็ต เอช ดี ที อาร์ ไอ เทียบกับผลตอบแทนดัชนีอื่นๆ ในแต่ละช่วงเวลากัน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา เซ็ต เอช ดี ที อาร์ ไอ บวก ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม ปีที่ผ่านมา เซ็ต เอช ดี ที อาร์ ไอ บวก สิบหกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์และ ห้า ปีที่ผ่านมา เซ็ต เอช ดี ที อาร์ ไอ บวก สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้นะคะ สะท้อนว่ากลุ่มบริษัทที่มีการปันผลสูงอย่างสม่ำเสมอในบ้านเรา ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีอื่นๆ จะมีแค่ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ ที่ผลตอบแทนเป็นรองกลุ่มบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางอย่าง เอ็ม เอ ไอ ที อาร์ ไอ แล้วนอกเหนือจากกลุ่มบริษัทปันผลสูง ยังมีกลุ่มบริษัทไหนน่าสนใจอีกบ้าง จริงอยู่ว่าบริษัทขนาดใหญ่ในไทย ส่วนใหญ่จะกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมค่ะ แต่ในระยะหลังๆนี้นะคะ ก็เริ่มมีบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์กันมากขึ้น โดยบางธุรกิจนะคะ เป็นกลุ่มที่อาจเรียกได้ว่าเป็น New Economy ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคลินิกเสริมความงาม ค้าปลีกไลฟ์สไตล์ อีบุ๊ก ธุรกิจตรวจ ดี เอ็น เอ ไปจนถึง Data Center ในขณะเดียวกันนะคะ บริษัทจดทะเบียนในไทยก็ได้มีการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดต้นทุน รวมถึงการพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น นอกจากนี้นะคะยังให้ความสำคัญกับการลดก๊าซคาร์บอน เน้นการทำธุรกิจสีเขียว เน้นการเติบโตแบบยั่งยืน รวมถึงมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย นอกจากกลุ่มตัวอย่างที่เล่ามาแล้วนะคะ อีกโอกาสที่ไม่ได้อยู่แค่ในตลาดหุ้นไทยแต่ทั้งโลก นั่นก็คือกลุ่มบริษัทที่มูลค่าปรับตัวลงมาแรง หรือที่ถูกตลาด discount ลงมานั่นเองสำหรับบริษัทกลุ่มนี้ในประเทศไทยนะคะ จะยกตัวอย่างบริษัทที่มูลค่าต่ำกว่าจุดสูงสุดเกินกว่าครึ่ง หรือถูกซื้อขายกันต่ำกว่า พี อี ในอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือต่ำกว่า พี อี ย้อนหลังของบริษัทตัวเอง จากความไม่มั่นใจในกิจการ หรือตลาดไม่เชื่อมั่น สำหรับความท้าทายและโอกาสของหุ้นกลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องวิเคราะห์ให้ถูกว่าบริษัทมูลค่าหายไปเยอะนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากผลกระทบถาวร ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเปลี่ยนไปแล้ว และไม่สามารถกลับมาทำกำไรแบบเดิมได้อีก หรือเกิดจากผลกระทบชั่วคราว เช่น การล็อกดาวน์ นโยบายต่างๆ หรือภัยธรรมชาติ ที่ไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ตามปกติซึ่งหากเราวิเคราะห์ได้ถูกนะคะ การเข้าไปลงทุนในกลุ่มบริษัทเหล่านี้ ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้เช่นกัน ทีนี้ตัดกลับมาภาพรวมการลงทุนในประเทศ ก็มีแนวโน้มว่าจะมีเงินทุนไหลเข้ามาเพิ่มเติม จากการที่ แอล ที เอฟ มีโอกาสจะกลับมา บวกกับเรื่องภาษีหุ้นนอกในปีที่แล้วค่ะ ที่มีส่วนสำคัญให้คนหันกลับมามองหาโอกาสการลงทุนจากตลาดหุ้นไทย ควบคู่ไปกับตลาดหุ้นนอกมากขึ้น สรุปได้ว่าในภาพใหญ่ แม้ตลาดหุ้นไทยจะดูไม่ไปไหนตลอด สิบ ปี แต่ถ้าคำถามคือโอกาสยังมีอยู่ไหม ก็คงตอบได้เลยว่ามี ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาโอกาสนั้นเจอหรือเปล่ามามองหาโอกาสในตลาดหุ้น สร้างพอร์ตลงทุนให้เติบโตกันในงาน SET in the City สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อีเวนต์การลงทุนที่ครบที่สุดแห่งปี ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าในวงการลงทุนก็สามารถเข้าร่วมได้ โดยภายในงานอัดแน่นไปด้วยเครื่องมือและความรู้ทางการลงทุนมากมาย พิเศษครั้งนี้ลงทุนแมนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน SET in the City สองพันยี่สิบสี่ บนเวที Pitching Stage ในหัวข้อไทย Top Theme เจาะหุ้นไทยกลุ่มไหนที่ไปต่อในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานำโดย pitcher ที่จะเสนอหุ้นภายใต้ สาม ธีม คุณธนวัฒน์รื่นบันเทิง บล.ทิสโก้ นำเสนอธีม Dividend คุณวทันจิตสมนึก บล.พาย นำเสนอธีม Under Value คุณสุภชัย วัฒนวิเทศกุล บล.หยวนต้า นำเสนอธีม New Economy พร้อมกับ Commentators ทั้งนักลงทุนชื่อดัง นักวิเคราะห์มืออาชีพ ทั้งจากบล.และบลจ.งานจัดวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้า ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วมาร่วมหาโอกาสในตลาดหุ้น สร้างพอร์ตลงทุนให้เติบโตไปด้วยกัน